สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เรื่องเล่าหลอนๆชวนขนลุก ในช่องชลอเล่านะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากท่านผู้ฟังท่านหนึ่ง และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของเขาเอง ผมขอเรียกเขาว่าคุณไม้นะครับ คุณไม้เนี่ย เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ได้มาทำงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในจังหวัดแพร่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ คุณไม้เล่าให้ผมฟังว่า เมื่อตอนที่คุณไม้ยังเป็นวัยรุ่น อายุน่าจะประมาณ 19-20 เขาก็ได้มาทำงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ตอนนั้นประมาณปีพ.ศ. 2537 ตัวของคุณไม้เอง ก็มีญาติที่มาจากจังหวัดบุรีรัมย์เช่นกัน และได้มาเช่าห้องอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงาน ซึ่งที่ทำงานก็คือห้างแห่งนั้นนั่นเอง ผมขอไม่บอกชื่อห้างนะครับ แต่จะใบ้ให้ว่า เป็นห้างดังในสมัยก่อน มีชื่อเรียกสองพยางค์ ลงท้ายด้วยเลข 4 และตัวของคุณไม้นะครับ มาช่วงแรกๆ ก็ได้มาพักกับญาติคนนี้ ก็พักกันอยู่2คนที่ห้องเช่าห้องนี้แหละครับ ห้องเช่าที่คุณไม้กับญาติได้เช่าอยู่นั้น เป็นห้องแถวชั้นเดียว มีประมาณ9ห้อง หน้าห้องเป็นบ่อเลี้ยงปลา แปลงผัก และฟาร์มเห็ด ส่วนข้างหลังห้องนะครับ ก็จะเป็นโรงงานผลิตอาหาร มีอยู่วันหนึ่งครับ วันนั้นน่ะคุณไม้เล่าว่า วันนั้นน่ะเป็นวันสิ้นเดือน และเป็นวันที่เงินเดือนจากการทำงานออกครับ คุณไม้กับญาติและเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกัน ก็พากันไปกินเลี้ยงสังสรรค์ตามภาษาวัยรุ่น ก็เลยชวนกันไปกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ร้านนี้นะครับ เป็นร้านแบบกึ่งผับ กึ่งร้านอาหาร มีดนตรี แขกที่ไปเที่ยวร้านนี้ก็มีทั้งผู้หญิง ผู้ชาย วัยรุ่น นักเรียน วัยทำงาน พอกินเลี้ยงสังสรรค์กันเสร็จ ทุกคนก็พากันกลับบ้านกลับห้องพักกัน พอมาถึงห้องพัก ตัวของคุณไม้กับญาติ ก็อาบน้ำอาบท่า เตรียมตัวนอนพัก ตอนนั้นเวลาก็ประมาณ 2:00 นแล้วล่ะครับ ญาติของคุณไม้นอนบนเตียง แต่ตัวของคุณไม้นอนข้างล่าง เพราะเตียงมันเล็ก บวกกับเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่กันทั้งคู่ เลยแยกกันนอนดีกว่า คุณไม้เล่าต่อว่า หลังจากที่ทั้งสองคนนะครับ ปิดไฟปิดประตูปิดหน้าต่างแล้วล้มตัวลงนอน ญาติของเขาก็หลับไปก่อน แต่ตัวของคุณไม้เองยังนอนไม่หลับ นอนพลิกไปพลิกมา เวลาผ่านไปนานพอสมควรครับ เขาเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น แต่หูก็ยังได้ยินเสียงทุกอย่างอยู่ ขณะที่คุณไม้นอนอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียง เหมือนมีคนอยู่ในห้องน้ำ เป็นเสียงการใช้ห้องน้ำ ห้องน้ำที่อยู่ในห้องเขานั่นแหละครับ ห้องน้ำในหอพักนี้จะเป็นแบบผนังที่ไม่ได้ติดกับเพดาน เวลาใช้ห้องน้ำ ก็จะได้ยินเสียงดังออกมา หรือ เวลาเปิดไฟ ก็มีแสงไฟเข้าไป หรือแสงไฟออกมาจากห้องน้ำ ในขณะที่คุณไม้นอนอยู่นั้น และกำลังได้ยินเสียงการใช้ห้องน้ำ จู่ๆ เขาก็เห็นว่า ประตูห้องน้ำเปิด และมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง เดินออกมาจากห้องน้ำ และเดินมายืนอยู่ที่ปลายเตียง ตรงที่ญาติของคุณไม้นอนหลับอยู่ ผู้หญิงคนนั้น ก็โน้มตัวลง แล้วมองไปที่ญาติของเขา จ้องมองอยู่เป็นพักเลยล่ะครับ ตอนนั้นนะครับ ในใจของคุณไม้ก็คิดไปว่า ผู้หญิงคนนั้น น่าจะเป็นแฟนของญาติที่มาหา แล้วญาติเขาก็ลืมบอกเขานั่นเอง คุณไม้ก็ได้แต่นอนนิ่งๆ แอบมองผู้หญิงคนนั้นอยู่สักพัก และแล้ว ผู้หญิงคนนั้น ก็หันหน้ามาหาคุณไม้ แล้วมองตรงมาที่เขา ภาพที่คุณไม้เห็นท่ามกลางความมืดสลัวที่อยู่ในห้องก็คือ เป็นภาพของผู้หญิง ผมยาว หน้าขาวซีด ดวงตาเป็นสีดำ ใส่เสื้อสีขาว แขนยาว กางเกงขาสั้น ยืนแสยะยิ้มมองมาที่เขา แล้วก็เดินมาหาคุณไม้ ในขณะนั้น คุณไม้ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลยครับ และผู้หญิงคนนั้นก็นั่งลง แล้วล้มตัวนอนข้างๆคุณไม้ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้น ก็หันหน้ามาหาคุณไม้ แล้วใช้มือและเท้า กอดมาที่ตัวของคุณไม้ ตอนนั้น คุณไม้กลัวไปอย่างมากครับ เพราะรู้อยู่แก่ใจว่า ผู้หญิงคนนั้นต้องไม่ใช่คนแน่ๆ อ้อมกอดของผู้หญิงคนนั้น เขาสัมผัสได้ว่ามันเย็นยะเยือก มันน่าสยดสยองขนลุกเป็นอย่างมาก และความรู้สึกในตอนนั้นก็คือ มันอึดอัดหายใจลำบาก แต่คุณไม้ก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้ หรือร้องเรียกญาติของเขาได้เลย คุณไม้ก็เลยตั้งสติและนอนนิ่งๆ แล้วสวดมนต์ในใจ นึกบทสวดไหนออกก็สวดหมดละครับ พอเวลาผ่านไปสักพัก คุณไม้เริ่มขยับตัวเองได้แล้ว เขาก็มีสติ แล้วก็ผลักผู้หญิงคนที่นอนกอดเขาออก แล้วลุกขึ้นนั่ง รีบไปเปิดไฟ แล้วปลุกญาติของเขา แล้วก็เล่าเรื่องให้ญาติของเขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นนะครับ คุณไม้ไม่ได้นอนทั้งคืน จนถึงเช้า พอถึงเช้านะครับ ก็รีบชวนญาติของเขาไปใส่บาตร เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีผู้หญิงคนนั้นเลยล่ะครับ หลังจากนั้นอีก1 เดือน ญาติและตัวของคุณไม้เองก็ได้ย้ายออกจากห้องเช่าห้องนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องของผีผู้หญิงและห้องเช่าห้องนี้มันคุ้นๆไหมครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ฟังเรื่องที่อยู่ใน EP 4 เรื่องห้องเช่าผีเฮี้ยนด้วยนะครับ เพราะห้องเช่าที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนั้น ก็คือห้องเช่าห้องเดียวกัน หากท่านผู้ฟังท่านใดที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ หรือเคยเจอเหตุการณ์แบบที่ผมเล่า ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์หมั่นทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณเหล่านั้นด้วยนะครับ และในปัจจุบันนี้ หอพักแห่งนี้ได้ปิดกิจการไปแล้วครับ แต่ยังคงหลงเหลืออาคารห้องพักที่มีสภาพทรุดโทรมให้ทุกคนที่เคยได้มาพักที่นี่ได้คิดถึงกันอยู่ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องนี้สยองชวนขนลุกกันบ้างไหมครับ หากชอบเรื่องที่ผมเล่า กรุณากดติดตามช่องชาลอเล่า เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ